ตัวเองทำไมเลยเลยนานจัง
ไอ้เดี๋ยวว่าไอ้นี่กูมาได้
เป็นไงด้วยวะ
มึงก็เลยเหรอปะ
กูว่าไปโอ้ว่านะกูยังไม่พร้อม
จะมึงเรียกแบบนี้อ่ะเบียร์
เราสองคนยังเรียนอยู่นะเว้ยถึงอนาคตเราอะ ถึงนี้ถ้าพอไม่เรารู้นะตายแน่เข้าใจไหมอะ
กูไม่ทำ
ไปโอ้นี่มึงเข้าใจไหมไปโอ้
มึงไม่เอาเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง ทุกคนก็เคยมีเรื่องผิดพลาด ไม่มีใครดีเต็มร้อยหรือเหี้ยบริสุทธิ์ แต่อยู่ที่จะเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นปม ตอนนั้นเราลังเลมากว่าเราจะเลือกอนาคตของเราหรืออนาคตของลูก เราฆ่าเด็กบริสุทธิ์คนคนหนึ่งไม่ได้จริงๆ ต่อให้เราต้องทิ้งอนาคตของเราเพื่อสร้างอนาคตของลูก เราก็ยอม อ๋อใช่แล้วล่ะ
แม่ค่ะเอาปักกะเพราหนึ่งทีค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวนะไม่เอาน้ำไม่เอาปักไม่เอาเส้นไม่แดกอะ
สิ่งที่แม่เลี้ยงเดี่ยวต้องรับให้ได้คือขี้ปากคน
เฮ้ยมึงจำเยอนได้ไหม ได้ข้าวมันทองเลยเนาะว่างเปรตมันไป
อ๋อไฮกูไม่แปลกใจไม่ใส่มันทองทางโอโรทางร้านพนันตอนเรียนก็นี่เรียนดีเยี่ยนก่อนกูไม่ต้องไปเขตตายจริงลูกได้คาดเม
คนก่อนอ่ะกูจำได้นะมึงอ่ะตู้เยอนตอก
เฮ้ยอีนันตี้มึงตามน้ำควิดไม่ได้อะ
โอ้ยกูก็โทษค่ะกูไม่ได้ความแบบนั้นมึงอ่ะเด็กเรียน มึงอ่ะไปสู้เขาไม่ได้หรอกแต่กูขอส้มน้ำหน้ามาเลยว่ะทองไม่มีพอ
เอาจริงเหรออีเบี้ยทิ้งมันเลยวะ
ใช่ส้มน้ำหน้ามันเนาะทองไม่มีพอ
ทำไมมีโผล่เลยเป็นนักพวกใครอ่ะ
ยี่ว่าใครบางคนเละแม่ปลาตำแตงกับหมอซี่ยังไม่เจอ
บาปตายเลยมึงนะ
เฮ้ยยอน
ใส่มึงยังตอนนี้ได้ปลอบหมดเลยซึ่งกูเพิ่งโกรธมากูไม่แรงตบนะสักทีไหม
ไป
มึงนี่ตบก็เลย
กลับบ้าน
เอาหนูบอกมึงสู้เป๊ะไม่กินอะไร
อีมินขี้โกนเหรอมึง กระเตือกควาย
ก้าวกินวะ
ทำข่าวว่า เป๊ปเอาคะน้าหมูกรอบไม่ใช่คะน้าหนึ่งทีค่ะ
แต่นั่นคือสิ่งที่นางเอกในละครเขาทำสำหรับฉันถ้าฉันได้ยินฉันพร้อมปะทะค่ะ คำว่าแม่ลูกอ่อนทุกอย่างต้องสตรอง อีมาออดออดเอ็ดเอ็ดเหมือนลูกคุณหนูก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ต้องทำเองหมด ก็อย่างว่าเลยนะใครจะมาทำให้ล่ะ ฮัลโหลค่ะว่านะ
โหลออน งานที่ให้ในเสื้อไหม
ยังเลื่อนเช็คตัวอักษรค่ะ
โอนพี่เข้าใจนะเว้ยว่าโอนต้องเลี้ยงลูกนี่พี่ให้โอกาสทำงานที่บ้านโอนได้มีเวลาเลี้ยงลูกเร็ว แต่โอนเข้าใจผีมาว่างานเขาแคบถ้าไม่ถึงพันนี้โอนได้ทำเรือ
ขอโทษจริงๆค่ะว่านะอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยววันจะส่งงานไปให้นะคะ ขอโทษที่ล่าช้านะคะ แต่บางครั้งมันก็แอบท้อนะ เพราะมันเกินคำว่าเหนื่อยมาเป็นร้อยเท่า เพราะต้องแบกรับเองทั้งหมด
อีออน กูมาเล่นล้านมึง
เอาอีกันนี่
มึงลองใช้
กูเหนื่อยว่ะมึงที่กูต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว แต่กูทำมันได้ไม่ได้นอกจากโรง
มึงพลาดเนอะที่ได้มีลูก
ลูกกูไม่ใช่สิ่งที่พลาดเว้ยแต่มันคือของขวัญและคือบทเรียนของกู
เออกูขอโทษแล้วทำไมมึงไม่ลองอ้างใครสักคนมาช่วยดูแลอ่ะ มึงจำไม่เชื่อได้ไหม แต่มันตามจีบมึงตอนที่มึงเลิกไอเบียร์ไม่ไหมอ่ะกูว่ามันก็ดีนะลองเปิดใจมันเลย
กูว่ามันรักที่ตัวกูอ่ะไม่ใช่รักที่ลูกกู
กูกล้าพันนั่นเลยกูพันนั่นเลยมันดีกูอย่างยาได้เป็นพวกเลยกูพันนั่น500เลย
เออได้โอเคตอนเช้ากูได้ซื้อนมลูกแล้ว
โอ้ยดอร้อนเงิน
อย่าเสียงดังเลยแต่ลูกกูนอน
ไงกูโฆษณาแป๊บนึงมึงกับมึงโดนเงินเนาะมึงต้องเล่นเกม
กินไม่ได้มึงอ่ะ
เกมชาบูเบ็ดช่อง89มึง
เดี๋ยวกูถ้ากูอยากเล่นกันกูต้องทำเปลือ
มึงแอดไปเลยนะแอดซาบูเบ็ดช่อง89ถ้ามึงบอกมาจากช่องพันรอยชาโตดิโอนะมึงได้รับโบนัสอีก5%มึงว่าไอ้ยาถ้ามึงแนะนำเพื่อนต่อนะกูอีโบไว้ได้อีที่เปอร์เซ็นต์คุ้มนะกูเล่นอยู่นี่
มึงหนีนั่นนะ
มัน มึงเหลือลองได้เลยนะ
กูไม่ลองเลย
โอ้ เดี๋ยวลองได้เร็ว มึงอย่าตบกูเลย เห็นไหมมึงกดเรานะเดี๋ยวกูก็ดีใจ
กูตายแล้วมึง
เอ้ยเอ้ยมันเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเคยโทรมาแล้ววะเจ็บแมวโอ้ยหัวร้อน เหรอว่าหรือโทรมาได้แล้ว
ฮัลโหลเสื้อนี่วันนี้
ออนเลยครับ มีอะไรช่วยไหมครับ
มาพี่ได้มาเรามีเรื่องให้ช่วย
ได้เลยครับสำหรับโอนไม่ว่าปันปลื้มเจ้าก็จะไป
จ้า
สำหรับโอนนะไม่ว่าลำบากแค่ไหนต้องตาพ้นลุยไฟเสื้อคนนี้จะทำให้ทุกอย่าง ไม่ว่าโอนต้องการซากกระเบือยันเรือรบโอน เสื้อจะทำให้โอนทุกอย่างเลยแต่เสื้อข้ออย่างเดียวได้ไหมเป็นแฟนกับเตี้ยนะ ฮัลโหลเอิร์ธ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่างโดนได้เร็ว ครับออนเป็นในอนาคต ออนมีอะไรให้แฟน ในอนาคตคุณนี่ช่วยบ้างอ่ะ
เออโอนฝากลูกทีได้ไหมพอดีว่าโอนจะเอาไปดูแลข้างนอก
ได้ครับอะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ปื้อนะโยนพาลูกไปดูแลกันก็ได้แต่นั่นแหละสงสารลูกลาว่างนี่โควิดก็โควิดแม่ก็ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเหลือให้ก็ได้ เพราะว่าลูกโอนก็เหมือนมันลูกเรือเละ
โอเคงั้นเดี๋ยวโอนไปก่อนนะ
ครับ เสียงโรงแล้ว โอ้ยกูยิ่งเครียดเด็ก เละด้วยเนาะ นอนไหมนะอย่าโรง ถ้ามาเละเลย เจ้า เอ้ยมึงตีดิวะ ที่ป้อนนี่โอ้ เฮ้ยเตือนผมไม่รู้ ตีดิไปเอ้ย
เห็นไหมมึงกูบอกเลยว่าไม่หนักที่ตัวกูไม่หนักที่ลูกกูแล้วกูไปเลี้ยงลูกเองวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องดูอีกแป๊บกูนใจเย็นๆเลย
กูทนดูไม่ได้ว่ะ
เออทนอีกแป๊บนึงเชื่อฉันตา
นะ เสือ ตื่นตา
โอ้ย เราคงเลี้ยงลูกเธอจนเหนื่อยเลยเพื่อรับไป
เหรอ
ครับ
เสือรักออนจริงไหม
จริงดิ
เดี๋ยวเสือรักลูกของออนไหม
ก็ หลักนั้นเละแต่ถ้าเราจะเป็นแฟนกันนะก็ให้แม่เธอเลี้ยงซะ หรือไม่ก็ส่งให้แฟนก็เธอเลี้ยงเราไม่อยากเลี้ยงลูกที่เขาว่าลูกโหน้ำดองเพื่อน
ขอบคุณนะที่บอกออนตรงๆ เมื่อกี้ออนเห็นหมดเลยเลยเสือ
โอนเราก็ตัวได้ไหมอ่ะเราไม่เคยเลี้ยงเด็กเราก็เลยปรับตัวไม่ทัน
ปรับตัวไม่ทันเรื่องเป็นสันดานกันนี้ ออนว่านะถ้าลูกออนได้เธอเป็นพ่อเลี้ยงไม่น่าคงเลยว่าข้าวนั้นนึงเน่ว่าพ่อเลี้ยงมันฆ่าลูกเลี้ยง
เราไม่ทำแล้วเราก็โอกาสได้ไหมอ่ะ
เมื่อกี้มันคือโอกาสของเธอเลยเสื้อเสื้อออกไปตะ
ครับ
อีโด มึงโคตรสตองเลยว่า
กูบอกเลยนะถ้ามีผู้ชายแบบนี้เข้ามาจีบกูยอมขึ้นศาลโทงดีว่าค่ะ
โอ้ยอีฉันนี่ตอนเบบ
กูยอมทิ้งอนาคตทุกอย่างเพื่อลูกเลยนะเว้ย
ขนาดกูรับบานก่อนนะแม่ชายไปหลังถ้วย
ไม่เอามาทำเนียนค่ะเอามาเลย500ค่ะ
แม่กูก็คิดว่ามึงลืมเลี้ยว
เอามา500จ้ะกู
เดี๋ยวกูก่อยโอนาย
ได้ ไม่หลงไม่หลง
โตมาสวยๆนะล้านนะ
ต้องช่วยเหมือนเมย์
ต้องสวยเหมือนฉันดิ
เหมือนฉันลูกฉัน
ต้องเหมือนฉันฉันสวยกว่าเธอ